การทำงานของกฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดตอบสนองต่อความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเรา นี่คือการทำงานของกฎแรงดึงดูดที่พวกเราจะไม่รู้ไม่ได้ โดยส่วนมากแล้ว กลุ่มคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล โดยส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่ไม่มีความคิดอารมณ์ความรู้สึกกับสิ่งที่ตัวเองปรารถนาที่จะได้รับ ถามว่าตัวครูในอดีตเป็นแบบนั้นไหมใช่ค่ะ เป็นแบบนั้นเลย เป็นกลุ่มคนนี้เลย กลุ่มคนที่ไม่มีความคิดอารมณ์ความรู้สึกต่อสิ่งที่ตัวเองปรารถนาและต้องการ ในอดีตครูเคยขอบคุณเงินโดยที่ไม่รู้สึกอะไรมาแล้ว ครูขอบคุณเงินโดยที่ไม่มีความคิดว่าอยากจะขอบคุณ ครูเคยขอบคุณเงินโดยที่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกแห่งความซาบซึ้งใจในการสำนึกรู้คุณเงินเลย ครูเคยเป็นคนคนนั้นมาแล้ว การกระทำของครูในการฝึกกฎแรงดึงดูดในช่วงแรกๆสวนทางกันกับกฎแรงดึงดูดต้องใช้คำว่าสวนทางกันกับกฎแรงดึงดูดโดยสิ้นเชิงกฎแรงดึงดูดตอบสนองต่อความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเรา ครูปรารถนาที่จะดึงดูดเงิน แต่ครูไม่มีสามสิ่งนี้ปะปนอยู่ในการฝึกเลย ไม่มีเลยค่ะ มีแต่ความรู้สึกอยากได้ ขอบคุณเงิน เพราะอยากได้เงิน เป็นความรู้สึกแบบนั้น ถามว่ากฎแรงดึงดูดตอบสนองต่อความคิดนี้ไหมคำตอบก็คือใช่ แต่ตอบสนองไปในทิศทางที่เป็นลบนั่นก็คือตัวครูได้รู้สึกอยากได้เงิน อยากได้เงินต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าห้วงอารมณ์ณตอนที่ครูฝึกขอบคุณเงิน มีแต่ความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นไปในแง่ลบ นั่นก็คือความอยากได้ ความขาดแคลน เป็นไปในแง่ลบ ครูจึงไม่ได้รับเงิน เพราะสวนทางกันกับเส้นทางการมาของเงิน ถ้าปรารถนาที่จะได้รับเงินจริงๆ จะต้องมีความคิดอารมณ์ความรู้สึกแห่งความซาบซึ้งใจที่มีต่อเงิน จะต้องเป็นความรู้สึกนี้เห็นไหมคะ ครูได้ฝึกกฎแรงดึงดูดแบบสวนทางกันกับสิ่งที่ตัวเองปรารถนาที่จะได้รับก็เลยไม่ได้รับเพราะอยู่คนละเส้นทางกันเป็นแบบนั้น ถามว่ากฎแรงดึงดูดตอบสนองไหมตอบสนองเพราะเมื่อสักครู่ครูได้แจ้งไปแล้วว่ากฎแรงดึงดูดตอบสนองต่อความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเรา ให้เราลองคิดย้อนหลังไปในอดีตก็ได้ค่ะ เราจะรู้ว่าอ๋อกฎแรงดึงดูดตอบสนองต่อความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเราจริงๆด้วย ให้คิดย้อนหลังไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วในอดีตที่ความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเรากลายเป็นจริงสำหรับการทำงานของกฎแรงดึงดูดเนี่ยทำงานแบบเที่ยงตรงเที่ยงตรงจริงๆค่ะ ไม่มีอะไรเลยที่ไม่เที่ยงตรง กฎกฎนี้เที่ยงตรงจริงๆ ตอบสนองต่อทุกความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเรา ครูพูดคำว่าความคิดอารมณ์ความรู้สึกบ่อยมากเมื่อสักครู่ เพราะนี่คือกลไกการทำงานอย่างแท้จริงของกฎแรงดึงดูด